ท่านมีอาการแบบนี้อย่าปล่อยไว้นะคะ ปวดข้อมือค่ะ ข้อเท้าปวดหลังปวดเอว มีเสียงดังก๊อบแก๊บขนาดขึ้นลงบันได ปวดแก้มก้น ชาลงที่ขาน่องเท้า ปวดต้นคอค่ะ ชาลงมาที่ปลายเท้า แล้วก็มีอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย เสี่ยงผ่าตัดหากปล่อยเรื้อรัง สวัสดีค่ะดิฉันทัศนียนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะดูแลในเรื่องของปัญหาของกระดูก นั่นคือดีบูนหรือดีบูเน่นะคะดีบูนหรือดีบูนี่นี่นะคะ เรามีทั้งแบบเม็ดแล้วก็แบบผงนะคะ เอ๊ะแล้วมันใช้แตกต่างกันอย่างไร แบบเม็ดใช้สำหรับท่านที่เป็นมายังไม่นานมากนะคะ ให้ใช้แบบเม็ดทานหลังอาหารเช้า 1 เม็ดหลังอาหารเย็น 1 เม็ดนะคะ วันละ 2 เม็ดนะคะสำหรับท่านที่ยังเป็นมาไม่นาน แต่สำหรับที่ท่านที่เป็นมานานมากแล้วนะคะ เป็นมานานมากแล้วแล้วทำยังไงจะหายเราจะมีตัวดีบูนผงค่ะ ดีบูนผงนี้จะไปช่วยดูแลมันเป็นอย่างเข้มข้นนะคะ1กล่องมันจะมี5ซองนะคะ แล้วไอ้พวกดีบูนนี้มันช่วยเหลืออะไรละบ้างนะคะ จะไปช่วยลดการสลายของมวลกระดูกค่ะบรรเทาอาการเส้นเลือดขอด เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงข้อเสื่อมและกระดูกพรุน เพิ่มน้ำไขข้อที่เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น บรรเทาอาการปวดกระดูกและข้อนะคะ เอ๊ะ แล้วมันมีสารอะไรบ้างเหรอที่จะมาช่วยฉันได้ยังไงนะคะ ตัวดีบูนนี้นะคะ เราจะมีในเรื่องของคอลลาเจนค่ะจากปลาทะเลนะคะ ช่วยเสริมสร้างของคอลลาเจนบริเวณข้อต่อของกระดูกนะคะ เสร็จแล้วกระดูกอ่อนปลาฉลาม มันจะไปเสริมสร้างเซลล์ของกระดูกอ่อน หล่อลื่นไขข้อช่วยคงสภาพน้ำในไขข้อค่ะ สารสกัดจากเปลือกสนนะคะ มันจะเป็นแหล่งที่เมื่อสร้างกันมาแล้วไอสารสกัดจากเปลือกสนจะไปสร้างความแข็งแรงให้กับไขข้อนะคะ Ascorbic acid ช่วยสร้างคอลลาเจนค่ะที่มีองค์ประกอบสำคัญของกระดูกนะคะ สารสกัดจากขมิ้น ช่วยเสริมสร้างเซลล์ของกระดูกอ่อน สารหล่อลื่นในไขข้อนะคะ แล้วก็คงสภาพน้ำในไขข้อ และสิ่งที่สำคัญก็คือวิตามิน D3 จะเข้าไปช่วยดูดซึมแคลเซียมนะคะ ออกมาจากร่างกายมันจะไปช่วยสร้างกระดูกนะคะ ตัวดีบูนเม็ดนี้ แต่ทำไมดิฉันบอกว่ามีอาการเรื้อรังแล้วให้ใช้ตัวดีบูนผงนะคะ ดีบูนผงนี้เราจะมีในส่วนประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนตเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะคะ มันจะเป็นตัวซึ่งลดความสูญเสียมวลกระดูกค่ะ ตัวนี้แหละค่ะจะเข้าไปช่วยสำหรับท่านที่เป็นมานานมากแล้ว แต่บางท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นมานานแล้วทำยังไงก็ไม่หายทำยังไงดี เราจะแนะนำตัวโกเลจินดีค่ะ ตัวโกเลจินดีนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปดูแลในเรื่องของสลายพังผืดในหลอดเลือด ให้สารอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทานเข้าไปแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยมันรักษายังไงก็ไม่หายทำอย่างไร เราจะใช้โกเลจินดีไปสลายพังผืด แล้วพังผืดเกิดมาจากไหน พังผืดเกิดมาจากนะคะ กล้ามเนื้อของเราระหว่างที่เรานะคะขับเคลื่อนร่างกาย มันจะสร้างกล้ามเนื้อของมันขึ้นมาเอง เมื่อมันสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเอง พอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะ ความเสื่อมถอยนะมันจะสลายแล้วก็กลายมาเป็นพังผืดนะคะ มันก็จะไปอุดตันตามหลอดเลือด เราจะใช้ตัวโกเลจินดีตัวนี้ไปสลายพังผืด แล้วมันสลายตรงไหนได้บ้างล่ะนะคะ ในส่วนผสมเขาก็จะมีเห็ดหลินจือค่ะ เห็ดหลินจือซึ่งพวกเราทราบกันอยู่แล้วว่ามันจะเป็นมานานกว่า 2,000 ปีนะคะ แล้วก็ถั่งเช่านะคะ ถั่งเช่านี่ไปเสริมสร้างภูมิป้องกันโรคนะคะ เพื่อช่วยปกป้องร่างกายของคุณ ช่วยทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยมีสมรรถภาพที่ดีขึ้นนะคะ สารสกัดจากโสมนะคะ สารสกัดจากโสมนะคะ เราไม่ใช่โสมธรรมดา เราใช้สกัดเลยเป็นพลังเย็นค่ะของหยางทำให้หลับสบายค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เราหลับสบายแล้วกลางคืนจะมีโกรทฮอร์โมนหลั่งออกมานะคะ มันจะไปช่วยดูแลซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในตัวของมันเองด้วยนะคะ มีนมผึ้งค่ะ เป็นสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ไปต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ เปลือกสนค่ะนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ผนังหลอดเลือดเราแข็งแรง ตัวโกเลจินดี สิ่งที่เขาจะแถมมานั่นคือ ไปดูแลตับไตหัวใจม้ามปอดด้วยค่ะ เราจะใช้ 2 ตัวนี้คู่กันนะคะ ดีบูนผงแล้วก็ตัวโกเลจินดี 2 ตัวนี้นะคะ ให้คุณไปทานคู่กันสำหรับท่านที่เป็นเรื้อรังมานานแล้ว แล้วคุณหมอบอกว่าจะสั่งผ่าตัดแล้วนะคะ ซึ่งการผ่าตัดทุกคนก็ต้องกลัว ซึ่งเราไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะ เราจะใช้ชุดนี้เป็นตัวดูแล ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ชุดนี้สำหรับท่านที่มีอาการมานานมากแล้วค่ะ
ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง ฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโคลลาเจนและดีบูนอาการปวดที่มันเคยเป็นดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ย หายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณ3 อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ
เป็นไงพี่นันหลังจากที่ให้ดีบูเน่ไปกินเนี่ยอาการดีขึ้นไหม
ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆครับผมเพราะว่าที่แนะนำดีบูเน่อาหารเสริมให้กินก่อนหน้าที่ยังไม่ทานก็รู้สึกปวดเข่าปวดขาอะไรประมาณนี้ครับเวลาซ้อมหรือ train ให้นักมวยอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้ก็พอกินไปสักอาทิตย์กว่าๆนี้ก็เริ่มปรับสภาพเริ่มดีขึ้นครับผมหัวเข่าอะไรก็ รู้สึกจะคล่องแคล่วครับ
คล่องขึ้น
ไม่ปวด ครับคล่องขึ้นไม่ค่อยปวดครับก็รู้สึกดีขึ้นครับตามลำดับครับผมสำหรับท่านที่มีอาการปวดแข้งปวดขาเหมือนผมนะครับแนะนำให้กินอาหารเสริมดีบูเน่นะครับ
เป็นไงกองธรณีหลังจากกินดีบูเน่ตัวนี้ไป
ผมก็ปวดหัวเข่าปวดข้อมา10 กว่าปีแล้วกินตัวนี้ดีขึ้นครับกินกับผสมน้ำเย็นคือใส่น้ำหน่อยเดียวไม่ต้องเยอะ
แล้วตอนนี้เป็นไงการยืนสอนมวยอะไร
กิน ก็โอเคแต่ยืนสอนมวยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว ขนาดเริ่มกินมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดีขึ้นตัวนี้
เป็นแคปซูล
เป็นแคปซูลคล้ายๆสมุนไพรนะครับกินตอนกลางคืนได้ก่อนนอน กินแล้วกระดูกกระเดี่ยวมันจะดีขึ้นอ่ะคนเราอายุเยอะมันจะเริ่มปวดตามข้อ ตามหัวเข่า
จริงๆแล้วพวกเราก็
ใช่
ใช้ข้อเยอะ
ใช่เพราะเราต่อยมวย
ตอนสมัยเป็นนักมวยนี่ต้องเล่นโดดจ้ำวิ่ง
บอกมัน วิ่งไกล วิ่งวันละ10 กว่าโลก็แก่ตัวเข้ามีเริ่มมีอายุอ่ะ มันจะปวดตามข้อตามกระดูก
ก็ส่วนมากเกือบจะทุกคนพออายุมากขึ้นก็โรคกระดูกมันก็ต้องสึกหรอไปธรรมดานั่นแหละเราก็ต้องมากินตัวนี้เสริมขึ้นมาดู
ใช่ใช่ ครับอยากจะฝากบอกเพื่อนๆ เนี่ยเริ่มมีอายุเข้าเนี่ยตัวนี้แน่นอน กินแล้วได้ผลทันตาเห็น
ดี ดีบูเน่นะ
ดีโบเน่อย่างเป็นซองกินกับน้ำอันนี้อย่างเป็นแคปซูลกินก่อนนอนตัวนี้ดีมาก